เอาเพลงอะไร
เอามีแบบเพลงแบบเพลงแบบเพลงเพราะๆอ๋อเต็มจอเลย วันนี้หน้าพี่มิ้นแบบหน้าพี่มิ้นงงอะ
โอเคอะ
ไม่มีคนดู
อะไรอะไรก็ว่าผมเด็กนะ
ใช่ใช่อะไรอะไรก็ว่าผม เด็กไปแบบไปปิดตรงนู้นให้หน่อยดิครับเดี๋ยวพี่มิ้นไปปิดตรงนู้นก่อนไปก่อน โอ๊ยเดี๋ยวพี่มิ้นออกไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อเปิดให้ยังมีคนแบบถามมายัง ฮะ เดี๋ยว
แป๊บนึง
เอา คนถามยังอ่ะ แสงเข้าปะ ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นก่อนตรงไหนเนี่ย อยากเปิดเพลงด้วย มีคนถามยังอ่ะ
ถ้าพี่ยังไม่มีใคร ยังมีหนูอยู่ตรงนี้นะคะ สัญญากับเธอคนนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลย สัญญากับเธอคนนี้ จะมีแค่เธอตลอดไป แล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ
ว่าไป
ก็มีแค่เธอคนเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันกบเสียง มันจะกบเสียง
ไม่เคยจะเอียวสายตา
เออ
มีแค่เธอตลอดมา
เพลงดังมาก thank you เพลงดังมากเอาเบาเพลงหน่อย
มีแค่เธอคนเดียว ไม่เคยให้ใครมายุ่งเกี่ยว เดินก็เดินคนเดียวตลอด คบกับฉันไม่มีหลอก เพราะฉัน
เพลงดังมาก
เพลง
thank
รัก
ดัง
you มีแต่คนจำ
เธอคนเดียวที่ฉันให้เธอไปไม่ได้มีแค่หัวใจ
thank you ได้หมดเลยอ่ะ
แต่เป็นคำสัญญาว่าจะรักตลอดไป ไม่มีคำหวานหวานส่งให้เธอทุกวัน แต่ก็แค่เธอมีกันเท่านั้นก็พอใจต่อจากนี้จะเป็นไงก็ไม่เป็นไร ฉันคนนี้สัญญาจะอยู่กับเธอ ตลอดไปคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
ยังดังอยู่
จะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหน
สวัสดีค่ะ
เลยสัญญากับเธอคนนี้
ยังยังอยู่ลูกดังๆอยู่
ตลอด
ก็หนูเอาไว้ใกล้อย่างเงี้ยครับหนูต้องเอาไว้อย่างงี้
ไม่ ไม่มีใคร
นี่
นอกจาก ถึงวันเวลาจะผ่านไป
ไหนสวัสดีเอฟ
แต่ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง
ซี พี่มิ้นหน่อย
เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง
เอาพูดดิ
คอยเติมเต็มบนนภาส่วนฉันนั้นเป็น
อ่ะเปิดช่องเลย เอา
วันนี้มาเปิดช่องกับช่องพี่มิ้นอีกแล้ว
ดอกไม้ ที่ยังคอยเบ่งบาน รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเมื่อวานเลยคอยให้เธอยิ้มให้ฉันแค่เขียนข้อความ
เอฟ ซี thank you เลย เอาแนะนำตัวเองก่อนสำหรับคนที่แบบว่าเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อน
ไม่พอ จดหมายไปก็มัวแต่จะรอนกพิราบก็ไม่ว่างคงไม่ทันขอ
อ่ะ แนะนำตัว
โทรบอกเธอพรุ่งนี้เลยละกันมาซื้อดอกไม้ดอกอะไร
Thank you ครับ สวัสดี thank you
อ่ะ thank you แนะนำตัวดิ
ดอกจำปีก็ไม่มา
น้องเตยสู้ๆค่ะ
พี่มิ้นจ๋า พี่มิ้นมีคนทักพี่มิ้นด้วย
อืม
เธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง จะไม่ป
อ่ะ thank you อ่ะแนะนำตัวสวัสดีครับ ชื่อ thank you อ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ thank you
ไงต่อ
อุ้ยมีคนกดหัวใจด้วย
อ่ะ
แล้วมันไลฟ์สดอะไรวันเนี่ยวันนี้เนี่ย
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไลฟ์ก่อน
อืม thank you กินข้าวยัง เพิ่งกินเมื่อกี้ครับ
เอาไม่ถามพี่มิ้นบ้างเหรอ พี่มิ้นยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
<laughs> ก็มีคน โอเคเดี๋ยว
พี่เตยเป็นไงบ้าง พี่เตยสู้ๆนะ วันนี้พี่มิ้นต้องได้กินเค้กนะพี่เตย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียนหนังสือกันอยู่ปะเนี่ยเด็กๆ หรือพักเที่ยงแล้วหรือยังไง ไปโรงเรียนกันไหม
มันก็โตแล้วปะ บอกเอาไว้แล้วก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่
ฟังเลย
เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ
ร้องเข้ากล้องดิ
บอกเอาไว้แล้วก็จำเอาไว้นะ
แล้วล่ะ
นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ ไอ้แอะก็ว่าผมเด็กผมเด็กแต่ว่าผมเด็กผู้ใหญ่คิดง่ายเพราะผมไม่ผิด
โอ้โหร้องได้อ่ะ
ดีครับพี่มิ้น
ดีครับ อ่านว่าอะไร เต้าอ้วน
เขาเขียนผิด
อ่านเลยอ่านเลยอ่าน
วันนี้ น้องไม่ได้ไปเรียนเป็นวัน วันเว้นวันคร
วันันี้น้องไม่ได้ไปเรียน
บ
เรียนวันเว้นวันครับ ไอไอน้องไหมพี่มีนไออะไรอ่ะอ่ะตะกี้เอาใหม่
เอาน้องไหม อะไร
เขาจะให้ thank you ร้องเพลงไง พี่มิ้นร้องไม่เป็นไง อ่ะอ่ะ thank you ร้อง
เออ
อ่ะถึงท่อนไง
รักเป็นไหมพี่เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้แล้วก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ น้องร้องได้ด้วยนะ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ
เดียวเด็กคนนี้
จะบอกเอาไว้แล้วก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ อะไรก็ว่าน้องร้องได้ด้วยนะ
สำ สำหรับใครที่แบบเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักนะคะ อันนี้คือน้อง thank you น้อง thank you เป็นใครนะ อ่ะเป็นใครอะ เป็นใคร อ๋ออ๋อน้อง thank you มีช่อง YouTube ด้วย
พี่มิ้นน่ารัก
ง่าขอบคุณค่ะ
พี่
FC thank you เลิกติดตามพี่มินละโอ้โหไม่เอาเอ้ย
มีคนมาเข้ามา เก่งจังน้องแตงกิ้ว
เนี่ย
มี
เอา
ก็มี FC คนเดียวพี่ FC หายหมดเลย
แต่ อ่ะ FC หายหมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่นั้นกิ้ว พี่มิ้นรอข้าวอยู่อะทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่แบบ thank you กินไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงขอหาเพลงก่อน
หิวข้าวมาก กินข้าวกันหรือยังคะ
อ่ะ
น้องๆคนไหนแบบที่สั่งเสื้อพี่มิ้นไปแล้วแล้วอะไรนะได้เสื้อแล้วบ้าง ใส่ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมแบบใส่แล้วถ่ายแบบให้ดูหน่อยได้ปะ คิดถึง thank you เอา
โอ้ย
วันนี้มีใครอยากเปิดกล้องคุยกับพี่มิ้นบ้าง วันนี้ให้วันนี้เปิดให้เปิดกล้องคุยกับพี่มิ้นสองคน ใครอยากจะคุยกับพี่มิ้นบ้างแบบวิดีโอคอลอย่างเงี้ยเน็ตดีสวัสดีค่ะครูอ้อม เพลงอันนี้ฟังไม่รู้เรื่องหายใจไม่ออก thank you น้องได้ครับอ่าอ่างั้นงั้นขอมาเลยมา ส่งคำขอมาเลยค่ะถ้าอยากคุยกับพี่มิ้นกับน้อง thank you เปลี่ยนเพลงใหม่
เด็ก อันนั้นอันไหนอันไหน อ่ะ
สำหรับใครที่รอดูคลิปมิลันปันนะคะอดใจรอเร็วๆนี้ น่าจะ อยากจะเอา on air ให้เร็วที่สุดคือวันอาทิตย์อะค่ะ
ถ้าเกิดใครที่เปิด YouTube แล้วไปดูช่องผม อย่าอย่าคิดนะครับผมยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อหมายถึงเสื้อครับอ๋อไม่ใช่ โอเคโอเคนึกว่าเปิดกล้องอยากจะคุยกับพี่ อ๋อไม่มีใครเม้นเลยอ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวร่วม
นี่แหละ thank you อ่านเก่งกว่าพี่มิ้นอีก
ไม่อ่านไม่มีเม้นมาหน่อยแล้วเม้นมาหน่อยทุกคนแล้ว
เนื้อ
เดี๋ยวให้น้องอ่านเดี๋ยวให้น้องอ่าน
เธอจะทำทำอะไรเธอใจถึงสปอร์ต ตอนนี้เธอจะทำทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ดูไม่แลและไม่แค่เธอจะให้ฉันยังไง
มีคนเข้าดูเยอะนะแต่ไม่มีคนเม้นต์อ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันคิดได้ไหม
ไม่มีใครเม้นมาแล้วอ่ะ
อืมไปแล้วเราไปแล้ว
thank you สอนพี่มินอ่านหน่อยพี่มินจะได้อ่านถูกๆเดี๋ยวน้องส่งของไป ให้นะ ครับตอนที่ ทำ ทำอะไร ทำ
เดี๋ยวน้องส่งของให้ครับ
ให้น้อง ให้
ตอนนี้ทำอยู่
ให้น้องเต้นให้ดูหน่อย
ขอบคุณครับ
คิดถึง
ให้น้องเต้นให้ดูหน่อย
คิดถึงใคร
คิดถึงใครมีสองคน ให้น้องเต้นหน่อยอ่ะเต้นตะกิ้วเต้นลูกเต้นเขาบอกให้ตะกิ้วเต้นอ่ะเอา
คิดถึงใคร
FC ขอให้เต้นเราก็ต้องเต้นนี่ FC ให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำ
เออ เอ อไม่ได้เราจะได้เป็น
เออ เราจะได้เป็นแบบยูทูบเบอร์ FC ให้เราเต้นก็ต้องเต้นเอาเร็ว
จะไว้เลย
เอา F เอาก็ FC ขอมาอ่ะ
จะไว้เลย
อ่ะอ่ะ FC ขอเพลงอะไรเพลงนี้นี้เอาเอาเพลงนี้เอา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 เต้น อ่ะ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  FC ขอมาก็ต้อง คิดถึงน้องมีนอ่ะ
นี่นี่ก็
อ่ะ
นี่ก็เต้นไม่ถูกนะ
นี่ตะกี้เต้นไม่ถูก อันนี้เต้นไม่ถูกนะ FC ขอมาไง อยากให้น้องทำอะไรบอกบอกน้องทำได้หมดเลย แฟนพี่มิ้นไปไหนคะพี่มิ้นโสด <laughs> ใครขอมาเนี่ยให้น้องเต้นเนี่ย
ไอ้ของเนี่ย
ใครให้ให้น้องทำอะไรอีกให้น้องทำอะไรอีกน้องเต้นแล้วเนี่ย เปลี่ยนเพลงนี่เอาเป็นเพลงอะไรเนี่ย เปลี่ยนเพลงดิเอาเพลงอะไร
เนี่ย
thank you เต้นเพลงอะไรได้
รักติดไซเรนไง
เอาให้ให้น้อง
อะไร
อ่ะไม่ไม่ไม่
เจ้าน้องได้เปล่าครับ
<laughs> เนี่ย น้องก็เต้นแล้วเนี่ยให้น้องทำอะไร น้องก็ทำเนี่ย ให้น้องทำอะไรอีก ให้น้องเต้น น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
น้องน้องน้องเต้นเพลงไหนได้บ้าง
อืมเต้นในนี้ก็ได้
เพลงที่โรงเรียนอะเพลงไหนเพลงไหนเพลงไหน เด็กก็รักไปเต้นไหมได้เป็นปะ
ไม่อ่ะ
ให้น้องทำ
ครูไม่เคยเปิด
ให้น้องทำอะไร ตอนนี้เปิดโอกาสจะให้น้องตะกิ้วทำอะไรแบบแทนตัวแทนพี่มิ้นเลย ตะกิ้วจัดให้ FC ขอมาแบบ
อ่า
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเอาไปเอาไว้ตรงนี้แหละเอาไว้ตรงนี้แหละเขาจะได้ยินด้วย
หวัดดีครับ
อ่ะเพลงอะไรวะเนี่ย
แบกลง มีแต่เสียงเงี้ย
อ่ะเอาไปดิเอาเต้นเอาเต้นดิ เต้นยังไงวะ
นี่
อ่ะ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 
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ยังยังไม่มีอ่านเดี๋ยวพี่มิ้นอ่านให้เต้นไปเต้นไป
หวัด หวัดดีครับพี่มิ้น
เออ
ส่งข้อความมาหาพี่มินบ้างดิ
ยัง
ครับ พี่มินครับเอาข้อมือไป ตัดอย่างครับอยากให้ อยากเห็นพี่มิ้นเต้นกับแตงกิ้ว เต้นคู่กันเลย
ไม่ต้องให้น้องเต้นน้องตะกี้เป็นตัวแทนตะกี้ FC ขอจัดไปอ่ะ
ก็เร่ง speed ขึ้นแล้วเนี่ย
นี่เร่ง speed แล้วนะเนี่ยน้องจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย น้องจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก น้องไม่ไหวแล้วทุกคนขออย่างอื่นเออขออย่างอื่นขออย่างอื่นขออย่างอื่นเออขออย่างอื่นขออย่างอื่น
เพิ่งกินข้าวมาจุก เพิ่งกินข้าวมาจุก อยากเห็นพี่ ตอบน้องด้วย ตอบน้องด้วย
ครับครับครับ
ตอบน้องด้วยคือ
ให้ให้ให้ thank you ทำมาอีก
อย่าตอบแต่พี่มิ้นใช่ไหม
เออให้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  thank you อีกพี่มิ้นเต้นเลยพี่มิ้นไม่เต้นไหนพี่ทำงานเด็กเต้นได้ทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นให้น้องทำให้ให้ thank you ทำให้ thank you ทำทำได้หมด
โอ๊ย
โอ้ยน้องบอกว่าโอ้ย เหนื่อย ใครเป็นคนขอมันเนี่ยเพลงให้เต้นเนี่ยให้น้องเต้นเนี่ย
คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ทำไมแบบเด็กนักเรียนไม่ไปเรียนหนังสือกันนี่งงเลย
ขอ อ้างชัดๆพี่มิ้น
ข้ออ้าง อะไรไม่พี่ไม่สามารถเต้นได้ เพราะพี่ให้ thank you ไงเพราะ FC ขอมาก็เลยแบบให้ thank you จัด
ถ้าเกิดใครให้เต้นอีกนะ ร้องเพลง
ร้องเพลงอ่ะ thank you ร้องเพลงอ่ะปิดปิดปิดเพลงปิดเพลงจะให้ร้องเพลงเพลงอะไรอ่ะ thank you ร้องเลยเพลงอะไรร้องได้อ่ะร้อง FC ขอมา FC ขอมา เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อย <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไลฟ์เดี๋ยวพี่ไลฟ์ อ่ะอ่ะเดี๋ยวดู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 น้องหน่อยน้องมีช่อง YouTube ด้วยนะทุกคน ชื่อ YouTube ช่องอะไรนะ Thank you Channel
นี่ก็ชนะ
Thank you Channel อ่ะ เพลงอะไรล่ะเนี่ย FC รอแล้วเนี่ย FC ขอมาก็ต้องรีบจัด
ไม่มีแป้งนะ
เพลงอะไร
เพลงยูทูบเบอร์คนหนึ่งไง
อ่ะอ่ะอ่ะร้อง
อ่า นี่ก็
งั้นก็ต้องถืองั้นก็ต้องถืออันนี้ไปทางนู้นอ่าแล้วก็ร้อง
อื ม
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
ครับกินหรือยังพี่ออยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปกินข้าวแล้ว
งั้นถ้าถึงห้อง ห้องเดี๋ยวพี่มิ้นต้องไลฟ์ นะเดี๋ยวให้พี่เต้นเพราะไม่ใช่ที่ทำงาน <laughs> ไปเลย
ไปแล้วเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปกินข้าวแล้วอ่ะขออีกหนึ่งเพลงขอให้ thank you เต้นให้ดูอีกหนึ่งเพลงเพลงอะไรเพลงเพลงอันเนี้ย เต้นไปด้วยร้องไปด้วยเด็กก็รักเป็นนั่นน่ะเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปกินข้าวละ
เต้นไปด้วย
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังอกหักนะคะคือพี่ขออนุญาตแจกความสุขให้กับ โดยการที่แบบว่าให้น้อง thank you เป็นคนเต้น
สวัสดี
เอาดิเอาดิเพลงเด็กก็รักเป็นน่ะเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปแล้ว
บายบาย
เร็วๆ เด็กก็รักเป็น thank you เต้น
เด็กก็รักเป็นเออ
พี่มิ้นจ๋าจ๋าน้องเตย พี่เตยไม่ร้องนะสู้ๆไม่ร้องไม่ร้อง ขอขอขอให้น้อง thank you เต้นเพลงนี้แล้วก็ร้องเพลงนี้ให้กับพี่เตยนะเป็นกำลังใจให้กับพี่เตยทุกอย่างมันจะต้อง น้องเตยพี่มิ้นอยากจะบอกว่า
พี่เตย
อ่ะเลือกเพลงก่อนเลือกเพลงก่อนพี่เตยไม่ได้อกหัก
อกหัก
<laughs> เอาเอาใหม่นะน้องเตย ไม่ว่าจะน้องเตยหรือว่าใครๆก็ช่างอะค่ะถ้าเจอปัญหากับเรื่องของปัญหาของหัวใจ ถ้าคนที่เรารักเริ่มรู้สึกไม่รักเราหรือวันหนึ่งเขารู้สึกเปลี่ยนไป สิ่งที่เราควรจะทำคือรักตัวเองรักตัวเองให้มากๆอ่ะเลยเจอหรือยัง FC ขอมาเนี่ย
เข้าเรียนเข้าเรียน
เข้าเรียนแล้วอ้าว
โอ้
thank you เข้าเรียนแล้วทุกคน <laughs> thank you เพิ่งเต้นให้ดูอยู่เลยเมื่อกี้ โหแล้วอะ
ตีแขนทำไมเนี่ย